ยังไม่สบายเวียนหัว จอมยุทธเลยทำกับข้าว
เข้าครัวติ
นี่ เวียนหัวทั้งวันเลยทั้งปวดกระเพาะปัสสาวะทั้งเวียนหัว ซื้อยาหอมตราห้าเจดีมาชงกิน ต้มน้ำกัน อุ่นๆ พอแล้วอุ่นๆ
อืมคุณ
เออ อันนั้นใส่ตู้เย็นไว้กินวันหลัง
ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆสุดๆเอออันนั้นบ่ได้เลยบ่ได้ใส่บอกให้ปูให้ปลาบอก
เออ
อะไรให้
ตัดออกให้ไก่
ไก่ให้ปลา
ไอ ถ้าอยู่สนามบินน่ะร้อยยี่สิบแค่นั้นนะ เนี่ย
เออมันโล ในเป็นไทยเจ็ดสิบเจ็ดห้าเนาะเออ
มันโลเจ็ดสิบห้าอันนี้มันโลเก้าสิบใช่ไหมเออนั่นแหละ
นี่มันขายขายสร้างตึกนั่นแหละ
ก็เหมือนหมูเหมือนกันที่นี่อ่ะแพง ยิ่งในเมืองยิ่งแพงกว่าบ้านนอกอีก
อืม
ชงยาหอมกินก่อนค่ะ วันนี้ให้จอมยุทธทำกับข้าวให้กิน ท่านผู้ชมเอ้ย ยาก็ไม่รู้ยาอะไรต่อมีอะไรโอ้ย
ร้อยแปดอย่างได้
จอมยุทธไม่ทิ้งก็บุญหัวแล้วนะเนี่ย
ร้อยแปดอย่าง
ยาก็กินไม่รู้กี่อย่าง โอ้
ร้อยแปดอย่างเหรอ
ร้อยแปดอย่าง ถึงร้อยเก้าซะที่ไหน
อืม
เออ
ถ้าถึงร้อยเก้า
เออ
หมอหันห้องโอ้บ่อยู่เลยเด้อ ว่าสิพันเลยบ่ไตบ่ตือว่าติ
โอ้
ห้องเกี้ยวขึ้นหมอหัน
กินยาโน่นยานี่ยาประจำแล้วยังมียาเฉพาะกิจอีก
อืม ร้อยแปดอย่างอีกติ้
โอ นายช้อนเอามาคนหน่อย
โอเคใช่ว่าบ่
ชงยาหอมกินนอนพักผ่อนแป๊บนึงก่อน
เออมันก็หอมดีจังเลยเนาะ
เออ
ว้ายกินง่ายมันกาแฟโอวัลตินบ่หั่น
ยา ยาหอมห้าเจดี
สีมันได้นะ
เดี๋ยวจะไปเก็บผักข้างรั้วนะมานึ่งใส่ผักหลอกหลีบมันไง
เขายัง ฮะ
ที่ฉันลวกกินอร่อย
หัว
ผักหลอกหลีบ
จักหยังเนาะบัดกินมั่วซั่วได้เลย
ไอ้คะน้านี่ไว้กินกับขาหมูนะ ต้มขาหมูนะที่
แล้วแต่แล้วซื้อมาให้นะ
ที่ให้ซื้อคะน้ามาเนี่ย
แต่จะทำนะ สิขาหมูขาเมียง สิต้มสิหยังก็ หยังมันพอแค่นั้นบ่
โอ้ร้อน
ปรับกล้องอยู่
ไปเป่าอันนั้นก่อน
อืมนั่งใส่พัดลมดิ
ไปเป่าพัดลมก่อน <laughs> มันร้อนอยู่
ไปให้พัดลมเป่า
ให้พัดลมเป่า
คนอะไรจะไปเป่าพัดลมเออ
<laughs> ให้พัดลมเป่าก่อน
อืม อืม
ไว้เนี่ยเดี๋ยวก็เก็บ นี่ค่ะ ไปตลาดวันพุธมา ไม่รู้จอมยุทธหมดไปเท่าไหร่ ห้าหกร้อยมั้ง
อืมประมาณนั้นได้
หกหกร้อยอยู่ไหม
ประมาณนั้น
ของมีแต่แพงๆไอ้ตลาดเนี้ย
ขายสร้างตึกได้
หกเจ็ดร้อยแล้วก็กินให้ถึงอาทิตย์แล้วกัน บางอาทิตย์ก็ไม่ถึง อาทิตย์นี้ที่ถึงเพราะว่า ไปกินที่บ้านวันหนึ่ง <laughs> ไปกินงานขาวดำวันหนึ่ง
เหรอ แค่นั้นเองเหรอถึงเลยเหรอ
ก็ได้ก็วันนั้นไม่ได้อ่อมนกก็เพิ่งมาอ่อมเมื่อคืนไง เดี๋ยวจะนึ่งข้าว
ต้องว่าอย่างนี้ถ้าไม่ได้รถ นั่งรถตามมาแล้วสิไม่ถึงวะ มึงใครตามไม่ให้
ฉันไปเป่าพัดลมก่อนนะ
อืม
ไปให้พัดลมเป่าก่อน มันร้อนกินยังไม่ได้เออ ทั้งยาหอมทั้งยา แก้อักเสบกระเพาะปัสสาวะอักเสบเออ ไม่รู้ยาอะไรต่อมีอะไรป้ากินอยู่ได้เพราะยาจริงๆ ขอบคุณเด้อจอมยุทธที่ดูแล ที่ดูแลกัน กรรมของจอมยุทธใช่ไหม กินยาหอมเสร็จกินข้าวเสร็จก็ต้องกินยา กินยา เออเขา เขาจัดให้เฉพาะโรคเลยเนาะเมื่อกี้นี่ยายาแก้เออแก้กระเพาะปัสสาวะอักเสบเลย
เออ เออ
ถ้าถ้าเจ็บตอนไหนกินก็คงได้กินหมดวันเดียวแหละเพราะมันเจ็บตลอด
แล้วหมอไปของเยอะไปชี้มาเป็นรถไหนวะ
<laughs> ไตจะลองบอกว่า เออ ตับหัวใจม้าม
ไปรับเรียน
เออดีไม่ไม่
ว่า
ไตไตจะลาไง ไตจะลาไปก่อนนะ รับไม่ไหวแล้วว่าไต กินยาเยอะขนาดนี้ อ่า หอมนะแต่ขมนะ หอมหอมแต่ขมนะเออ
กลิ่นหอมแต่รสชาติขมเหรอ กลิ่นหอมแต่ขม ท่านก็สิว่าหวานรวมขมยาบ่ซั่น
หั่นตรงนี้ชิ้นหนึ่งก่อนนะเธอ
หั่นอีกเหรอ
เออค่อยผ่า เดี๋ยวฉันจะ เธอผ่าเสร็จฉันจะเดี๋ยวฉันไปเก็บผักก่อน
มันอยู่ไสเห็นหุ่นบ่ล่ะ
เห็นมันยังไม่มืดเดี๋ยวมันมืดเดี๋ยวมันจะไม่เห็น
เอาว่าอันนั้นแหละไปเป็นแกงมัน
เออ เดี๋ยวค่อยมานึ่งข้าวเดี๋ยวค่อยมาเก็บพวกนี้ เก็บผักก่อน